สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือถามทันทีโดยเพจถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนะครับ ครั้งที่แล้วก็เรียนเชิญทางด้านของพี่เพชรนะครับ นักกลยุทธ์สุดหล่อจากค่ายเมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทย เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ คุณวิจิตร อารยะพิศิษฐผู้อำนวยการอาวุโส นักกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับพี่เพชรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดิกครับ
อันที่แล้วคุยกันสนุกสนานร้อนแรงกันมากนะครับ แล้วก็หลายท่านก็เรียกร้องอยากจะให้เชิญพี่เพชรกลับมานะครับ วันนี้ก็ชวนคุยแต่ว่าเปลี่ยน topic กันหน่อยนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าเรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจนะครับ ก็เลยอยากจะชวนทางด้านของพี่เพชรมาวิเคราะห์ให้กับพวกเราฟังกันหน่อยนะครับ ว่ามันมีโอกาสในการลงทุนหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่ากินเจสำหรับปีนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าเป็นระยะเวลา เก้า วันก็น่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ มันยังมีพอจะมี period อยู่บ้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจในเชิงของการลงทุนในมุมของพี่เพชรเองเนี่ย พอจะวิเคราะห์ให้เราเห็นภาพได้ไหมครับว่ามันมันมีผลอะไรยังไงไหม จริงๆแล้วไม่มีผลอะไรเลยนะครับ การลงทุนกับเทศกาลกินเจมันมี correlation มันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างไหมฮะ เป็นโอกาสหรือเปล่า
โอเค ก็ภาพรวมจริงๆเนี่ยสัญญาณของตัวการลงทุนเนี่ยของเทศกาลกินเจก็สักประมาณ week นิดๆ week กว่าๆเนี่ยภาวะเนี่ยเราถ้าเกิดเรากลับไปดูในเชิงของตัวสถิติเนี่ยเพื่อหาความสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็พยายามทำตัวสถิติของการลงทุนของตัว SET Index ทั้งตัวเซ็ตแล้วก็ตัว sector ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอแชร์ตัวสไลด์นี้
ได้เลย
นะครับ
ครับ ระหว่างนี้คนไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ถ้าเป็น Facebook อย่าลืมกด Follow นะครับ ถ้าเป็น YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเรื่องของการลงทุนนะครับ อ่า สไลด์มาแล้วนะครับ เรียนเชิญเลยครับ
โอเคนะครับ ภาพนี้เราก็เป็นภาพของการที่เราจับตัวสัญญาณของสถิติย้อนหลังเนี่ยห้าปีนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงปี หกสอง เนี่ยว่าสัญญาณของช่วง period ของการกินเจเนี่ยสักประมาณ เก้า วันเนี่ยโมเมนตัมของตัว SET Index แล้วก็ขาของตัว sector ต่างๆเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ จากรูปจะเห็นได้ว่าสัญญาณเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงสีเทาๆเนี่ยอันนั้นคือช่วงของ period ของการกินเจ ขณะที่อีกแท่งหนึ่งเนี่ยคือแท่งสีเหลือง อันนั้นคือช่วงหนึ่งสัปดาห์นะครับก่อนเข้าสู่ภาวะการกินเจนะครับเห็นว่าเทรนด์เนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเราดูของ SET Index ก่อนนะครับภาวะของค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่า สัญญาณหนึ่ง week ก่อนที่จะเข้าสัปดาห์กินเจเนี่ยโมเมนตัมของตลาดเนี่ยมักจะปรับตัวลงนะครับด้วยสถิติสักประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในช่วงของภาวะ story ของการกินเจเนี่ยสัก week กว่าๆเนี่ยโมเมนตัมตลาดจะมีการดีดกลับนะครับสักประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วย ค่าเฉลี่ยเนี่ยผมว่าโอกาสในการจะเกิดเนี่ยสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามในห้า ปีจะเกิดโมเมนตัมที่ตีขาบวกขึ้นมานะครับใน week กินเจ ทีนี้ในเรื่องของตัว sector ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปดู break down ลงไปเนี่ยเราเห็นภาพใหญ่ของเซตแล้วว่าโดยสถิติเนี่ยสัปดาห์กินเจอาจจะมีจังหวะในการปรับตัวขึ้น ทีนี้เราไปดูในข่าวของตัว sector ต่างๆว่ามันตอบโจทย์ไหมมัน ใกล้เคียงกับที่เราคิด ไว้หรือเปล่าในหัวนะครับจะเห็นว่า sector ที่ outperform มากๆเนี่ยในสัปดาห์ของการกินเจดูราย sector มันดันไปเป็นฝั่งของตัวหุ้นในขาของตัว finance นะครับ commerce tourism construction นะครับตัวขาของ food electronics หรือว่าแม้แต่กระทั่ง energy ปิโตนะครับการตอบโจทย์ตรงเนี้ยมันอาจจะไล่เรียงในขาของตัวความคิดของเราก่อนกลับมาดูในมุมมองของความคิดจริงๆเนี่ยถ้าเราบอกเทศกาลกินเจมันคือเทศกาลที่ อาจจะละในเรื่องของตัวเนื้อสัตว์แล้วก็ไปกินในขาของตัวผักมากขึ้นนะครับในภาวะแบบนี้คนก็จะมุ่งไปที่ธุรกิจทางด้านของตัว food นะครับหรือว่า commerce ว่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นหรือไม่ซึ่งการตอบโจทย์ของธุรกิจในขาของ food แน่นอนมีการปรับตัวขึ้นสักประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน week ของการกินเจนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ outperform มากสุดตัวที่ไป outperform มากๆเนี่ยถ้าเราไล่เรียงดูจะเห็นว่ามันเป็นขาของตัว finance นะครับเป็นขาของเอ่อ electronics ต้องบอกว่า electronics เนี่ย หนึ่งสัปดาห์ของการกินเจก็ไล่ กินเจก็ไล่ต่อมันจะดูค่อนข้างแปลกนะครับจุดหลักๆนี่ผมก็จะบอกว่าในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยที่อยู่ในช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่อาจจะคาบเกี่ยวกับลิงก์กับ
อืม
story ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็น historical นะครับเป็นเป็นช่วง seasonal ด้วยนะครับหนึ่งก็คืออะไรก็คือในเรื่องของตัวผลประกอบการของตัวไตรมาสสามที่ไล่เรียงออกมาสองคือในภาวะที่เข้าสู่ในช่วง ปลายปี quarter สี่เนี่ยหุ้นในหน้าหุ้นของ seasonal ก็จะวิ่งตัวมาเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะตอบโจทย์ว่าจริงๆแล้วที่เราดูในเชิงของแค่สถิติเนี่ยมันเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าเราดูไส้ในเนี่ยสถิติตัวนั้นเนี่ยมันผสมสาร blend ด้วยหลายๆ key ปัจจัยทั้งกินเจด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวงบ quarter สาม หนึ่งอ่าเป็นตัวที่สองแล้วก็ช็อตที่สามคือในเรื่องของโมเมนตัมที่เข้าสู่ช่วง seasonal ในช่วงของปลายปีอันนี้คือ key ที่สามซึ่งถ้าเกิดเรามาดูกลุ่มที่ outperform เนี่ยอย่างเช่น finance อย่างเช่น electronics เนี่ยผมเชื่อว่าสองหุ้นเนี่ยจะเป็นหุ้นที่เรียกว่าโมเมนตัมของ quarter สามค่อนข้างจะดีนะครับเป็นหน้าหน้า seasonal ของเขาอยู่แล้วนะครับเช่น electronics เนี่ยดีแล้วดีต่อเพราะว่าโมเมนตัม quarter สามเนี่ยจะมีการ reorder ในเรื่องของ restocking ต่างๆเนี่ยในขาของตัว electronics ค่อนข้างเยอะแล้วก็เพื่อไปทำในขาของตัว ธุรกิจทางด้านของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่จะไล่เลียงขายในช่วงปลายปี quarter สี่เช่นมือถือหรือว่า ไอ ที ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วง high season ของเขาอยู่แล้วขณะที่ถ้าเกิดดูกลุ่มอื่นๆเช่น commerce tourism พลังงานที่ outperform โดยหรือหรือ กระทั่งในฝั่งของตัว media ก็ตามเนี่ยที่ outperform มากกว่าเซ็ตเนี่ยมันคือการไล่เลียงวิ่งเข้าสู่ช่วงของปลายปีช่วง quarter สี่ที่เราจะมีการช้อปปิ้งใช้จ่ายมากขึ้นหรือว่า ในฝั่งของตัว tourism เนี่ยมีการท่องเที่ยวที่เป็นช่วง high season มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นการตอบโจทย์ที่ blend กันทั้งหมดในช่วงของเทศกาลกินเจเพียงแต่ว่าในขาของตัว food ก็ต้องยอมรับว่ามีจังหวะในการเก็งกำไรขึ้นมาบ้างเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเทรนด์ของการตอบโจทย์ทั้งหมดของ สถิติที่เกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลกินเจครับ
แต่ปีนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของโควิด สิบเก้า ที่มันเข้ามากระทบนะครับ รวมไปถึงเรื่องของกำลังซื้อของคน หรือแม้กระทั่งทางด้านของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็ไปสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ปรากฏว่าเขามองอย่างนี้ครับ เขามองว่า ปีนี้เนี่ยนะครับเทศกาลกินเจมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท จริงๆยังเพิ่มขึ้นนะ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าเพิ่มขึ้นน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อะไรหรือเปล่า มันอาจจะมีผลกระทบ แต่ว่าในเชิงของการลงทุนไอ้สถิติที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าสำหรับปีนี้ พี่เพชรมองไงฮะ
โอเค โอเคนะครับ เห็นด้วยภาพรวมของการ blend กันทุกอย่างเนี่ยด้วยสถิติก็เป็นแค่การเอ่อเป็นภาพใหญ่ๆ เป็นภาพกว้างๆหมายถึงว่าแล้วแต่แต่ละปีเนี่ยภาวะของการลงทุนมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลุ่มหลักๆที่คนจะมองไปในขาของตัวที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปเนี่ยที่จะลิงก์กับฝั่งของตัวกินเจ เช่นในธุรกิจของการ ในเรื่องของการบริโภคตัว food หรือว่า commerce นะครับเอ่อ proxy หลักๆเนี่ยที่คนมักจะมองไปเช่นในขาของตัว commerce ก่อนละกันนะครับ ในภาวะของ commerce เนี่ยทิศทางของการกินเจคนจะมองว่า ยอดขายในร้านเซเว่นเนี่ยที่มักจะมีการผลิตภัณฑ์ของตัว กินเจเข้ามาเนี่ยซึ่งต้องบอกว่า ready to eat ของตัวเซเว่นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมี margin ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งในการดึงกลับเพียงแต่ว่าณปีนี้ผมเชื่อว่าภาคของการบริโภคที่ดูแผ่วลงนะครับสัญญาณของตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ดูแผ่วลงเนี่ยก็จะทำให้โมเมนตัมของหุ้นเนี่ยการเก็งกำไรใน story พวกเนี้ยมันแผ่วลงเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดตอบโจทย์ว่าด้วย historical อาจจะ outperform จริงในขาของตัวค้าปลีกเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยอย่างหุ้น proxy อย่าง ซี พี โอ เนี่ยณปัจจุบันปรับตัวลงมาเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะโดน blend ในเรื่องของตัวงบ quarter สามที่ค่อนข้างย่ำแย่เนี่ยกดลงไปต่อดังนั้นเนี่ยภาวะแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นโอกาสในการจะเข้าไปลงทุนระยะสั้นนะครับเนี่ยเนี่ยก็เป็นจุดตอบโจทย์ของตัวขาค้าปลีกขณะที่ในขาของตัวธุรกิจทางด้านของตัว food เนี่ยคนจะมอง proxy ที่ลิงก์กับตัว story ของ food เลยคือตัวขาของเช่น ที วี โอ นะครับที่ทำ
อ่าใช่
น้ำมันถั่วเหลืองนะครับอันนี้คงเป็น story ที่คนมักจะพยายามที่จะเก็งกำไรกันเพียงแต่ว่าในเชิงของตัว
น้ำมันพืชไทย
historical ก็อาจจะมีบางปีที่บวกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ที วี โอ เนี่ยมักจะติดลบในช่วงเทศกาลกินเจด้วยซ้ำไป
อ๋อ โอ้ กลับข้างกับ perception ของคนนะ
ต้องบอกงี้
ถูกไหมครับเพราะ perception ของคนคิดว่า
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย เทศกาลกินเจมันต้องใช้สินค้าของเขาเยอะนี่นะฮะ เพราะว่าเขาทำไอ้พวก อ่า น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นน่ะนะครับ ผมว่าหลายๆบ้านก็ใช้อยู่นะครับ
ใช่
แล้วก็อีกขาหนึ่งคือเป็นพวกวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับ พวกกากถั่วเหลืองอะไรเป็นต้น อืมอันนี้คือ perception คนไงแต่ว่าในชีวิตจริง
อือฮึ นะครับ ใช่
มันกลับลดลง นะฮะ
ใช่เพียงแต่ว่าปีนี้ผมผมให้อ่า tactic อย่างนึงปีนี้
อ่า
sentiment ของตัว ที วี โอ ส่วนใหญ่คนจะเล่นกับเทรนด์ของตัวราคาถั่วเหลืองราคากากถั่วเหลืองถ้าเกิดยิ่งปรับตัวขึ้นเนี่ยโมเมนตัมของกำไรในช่วงถัดไปของเขาก็จะดีปีนี้ต้องบอกว่ามันมีเทรนด์ของพวกสภาวะในเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับที่เราเห็นแล้วว่าการเกิดปรากฏการณ์พวกลานิญาที่มีโอกาสในการเกิดขึ้นค่อนข้างสูงซึ่งปรากฏการณ์เนี่ยจะทำให้สัญญาณของภาวะในการฝนตกต่างๆเนี่ยของแต่ละจุดเนี่ยแตกต่างกันอย่างแถวแถวบ้านเราเนี่ยฝนจะตกหนักขณะที่ในขาของตัวอเมริกาอเมริกาใต้ต่างๆเนี่ยฝนจะตกเบาบางแล้วก็แห้งแล้งนะครับจุดนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตของตัวฝั่งอเมริกาใต้เนี่ยออกมาค่อนข้างต่ำจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ราคาณช่วงสั้นเนี่ย
อืม อ่าใช่
soft commodity อย่างเช่นตัวตัวถั่วเหลืองก็ดีหรือว่าตัวน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยมีแรงเก็งกำไรกลับมาซึ่งเบรนกันเนี่ยกำลังจะตอบโจทย์ว่าสถิติก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเอาไว้อ้างอิงเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยอย่างปีเนี่ยโมเมนตัมของการเก็งกำไรก็อาจจะได้เห็นเพราะว่าสัญญาณของตัวราคาถั่วเหลืองเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาจริงนะครับเพียงแต่ว่าบางปีเนี่ยลานิญาไม่เกิดนะครับก็คงไม่ได้เก็งกำไรแบบเล่นเล่นสั้นมากซึ่งดูจากสถิติส่วนใหญ่แล้วมักจะปรับตัวลงด้วยซ้ำไปนะครับก็คงต้องดูเป็นบายบายปีไปนะครับ
อืม ครับมันคล้ายๆกับตัวอื่นด้วยหรือเปล่าครับเช่นล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับตัวย่อคือ แอล เอส ที นะครับเขาก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชไขมันพืชผสมเนยเทียมหรือแม้กระทั่ง ทีมิว นะ ที เอส Flour Mill จำกัดมหาชนที่ทำไอ้พวกแป้งสาลีอะไรต่างๆนะครับแป้งบะหมี่สดแป้งขนมปังไทยฮาเกษตรนะครับตัวย่อในตลาดทรัพย์คือ เค เอ เอส อี ที นะครับก็ทำไอ้พวกข้าววุ้นเส้นโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็วุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูปภายใต้แบรนด์ตาเกษตรอันนี้หลายคนก็น่าจะเป็นลูกค้าของเขาอยู่นะครับคือคือเวลาที่เรานึกถึงพวกเทศกาลกินเจเนี่ยไอ้หุ้นพวกนี้มันมักจะอยู่ในเรดาร์แต่ว่าผมไม่รู้ชีวิตจริงมันจะเหมือน ที วี โอ หรือเปล่าที่ที่เอาเข้าจริงมันก็ปรับตัวลดลงไป
อือฮึต้องต้องบอกว่าโมเมนตัมของการเก็งกำไรเนี่ยในหุ้นที่คุณอิกบอกมาเมื่อกี้นะครับภาพรวมเนี่ยโอเคในข่าวตัว by product ของเขาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างลิงก์เพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยภาวะของการเก็งกำไรต้องบอกว่าสัญญาณหุ้นพวกเนี้ย วันดีคืนดีกลับมาเก็งกำไรหนึ่งรอบต้องบอกว่า liquidity ในการเก็งกำไรต้องบอกว่าสภาพคล่องต่ำมากแบบนี้เนี่ย
เบา อืม
การที่นักลงทุนเข้าไปเก็งกำไรแต่ละตัวเนี่ยผมว่าต้องใช้ระมัดระวังในการเก็งกำไรค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดจังหวะที่เขาเลิกเล่นติดหุ้นเนี่ยโอกาสในการจะวิ่งกลับมาอีกรอบนึงคนจะเล่นกลับมาอีกรอบนึงต้องบอกว่าค่อนข้างเหนื่อยต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในนี้ก็ต้องยอมรับว่าสัญญาณหุ้นที่มันลิงก์กับ เจเนี่ยจริงๆมันมีหลายตัวพอสมควรเพียงแต่ว่า liquidity แต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับในนี้การเก็งกำไรผมว่า ต้องต้องเร็วมากทีเดียวอะหรือว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าสัญญาณตอนนี้มัน
อืมอืม
blend ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งงบด้วยนะครับทั้งภาวะของ seasonal ด้วยอย่างเนี้ยการเก็งกำไรก็มีหลาย story ให้เก็งกำไรแล้วกันสำหรับในขาของตัว เจ เนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะเล่นเล่นกับตัวที่ตลาด นิยมมากอันนี้จะเป็นตัวที่ปลอดภัยมีฝั่งของตัวสภาพคล่องที่สูงมากกว่าอันนี้จะโอเคมากกว่านะครับแล้วก็ยิ่งตัวที่เราเล่นจริงๆแล้วโมเมนตัมของกำไรมาจริงเนี่ยโอกาสที่คนเลิกเล่นในขาของตัว เจ แล้วเนี่ยโมเมนตัมถัดไปเล่นในขาของตัวงบต่อโอเคอันนั้นจะเป็นจุดหนึ่งที่ต่อยอดขึ้นไปได้นะครับก็อย่าเล่นเพลินและกันสำหรับตัว story แบบนี้นะครับ
ครับแล้วถ้าเป็นทางฝั่งของพวกร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยถ้าเป็นในแง่ของหุ้นเนี่ยสภาพคล่องก็คงจะสูงกว่าไอตัวสินค้าเกษตรอะไรที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะเพียงแต่ว่าถ้าไปดูร้านอาหารเวลาอย่างตอนนี้นะครับหลายท่านที่ทานเจนะครับก็จะเห็นละเขาจะยื่นเมนูให้สีเหลืองๆนะครับเมนูเจข้าวผัดเจอะไรต่างๆนะครับอ่าก็จะมีอย่างเช่นอ่าเซนนะครับอย่างตอนนี้ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ละนะครับหรือแม้กระทั่ง
ใช่
เอ็ม เค นะครับก็จะมีผักอะไรนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคือไม่แน่ใจว่ามันมันไปชดเชยนะครับกับคนที่เขาอาจจะเป็นขาประจำแล้วทานเนื้อ นะครับแล้วพอมันช่วงเทศกาลกินเจก็จะมุมนึงคืออาจจะไปกินร้านอื่นไหมนะครับอีกมุมนึงคือก็ก็นี่ไงก็มีเมนูอะไรพวกนี้ออกมาแล้วนะครับมันน่าจะชดเชยอะไรได้หรือเปล่าหรือมุมมองของตัวธุรกิจร้านอาหารนะครับในภาวะที่เจอผลโควิด สิบเก้า ด้วยเนี่ยนะครับแล้วบวกกับเรื่องของเจด้วยมันเป็นยังไงช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยครับ
ด้วยด้วยภาพหลักจริงๆเนี่ยของการทดแทนผมว่า โดยเบรนอาจจะชดเชยได้บ้างนะครับแต่มีบางส่วนที่หายไปอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการชดเชยคงไม่ได้เป็นตัวขาบวกแบบมามาเต็มๆอยู่แล้วนะครับขณะที่ในเชิงของตัวกำไรเนี่ยภาพรวมแล้วช่วงสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสัญญาณของตัวหุ้นในชุดของตัวร้านอาหารอย่างที่เราไปกินอาหารตามห้างต่างๆเนี่ยมันกลับมาจริงๆดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมของ คิว ออน คิว เนี่ยจะเป็นภาพของการพลิกฟื้นจริงเพียงแต่ว่าในขาของตัวเยียร์เยียทุกแทบทุกตัวเนี่ยยังไม่ได้กลับไปได้ดีเท่ากับปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในเชิงของตัวราคาหุ้นต้องยอมรับว่ามันดึงขึ้นมาในระดับหนึ่งซึ่งตอบรับณปัจจุบันที่กำไรฟื้นตัว คิว ออน คิว ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทิศทางภาพระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นอาจจะไม่ได้เหวี่ยงไปไกลมากกว่านี้ด้วยเฉพาะ story ของตัวกินเจบวกกับ story ของตัว earnings ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยในช่วงถัดไปก็คงต้องรอภาคการบริโภคที่มันฟื้นตัวอย่างชัดเจนมากกว่านี้ที่เป็นตัว drive ราคานะครับปัจจุบันผมว่าราคาหุ้นหลายๆตัวมันขึ้นมาเก็งพอสมควรแล้วแหละนะครับดังนั้นเนี่ยการเข้าไปลงทุนโอเคมันมี liquidity จริงเพียงแต่ว่า upside ในการเปิดกว้างเนี่ยยังไม่ได้เห็นมากมายนักนะครับสำหรับตัวหุ้นทางด้านของร้านอาหารนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูพวก same store sales growth อะไรต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยติดลบนะครับหลายไตรมาสติดต่อกันละนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไอ้เรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์นะครับทีนี้ทีนี้ลองลองผมพยายามจะลองไล่ดูนะครับว่าไอ้เทศกาลกินเจเนี่ยมันจะมีหุ้นกลุ่มไหนนะครับที่มันจะเกี่ยวข้องบ้างอีกกลุ่มนึงไม่แน่ใจเกี่ยวทางอ้อมหรือเปล่านะนะครับก็คือไอ้พวกเครื่องดื่มอ่ะ เออ เครื่องดื่มนะครับ คือไอ้พวกน้ำผลไม้นะครับ มาลงมาลีทิปโก้นะฮะ หรือแม้กระทั่งไอ้ตัวเครื่องดื่มที่อยู่ในเซเว่น ที เอ ซี ซี นะฮะ หรืออิชิตัน เออ ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ ไอ้กลุ่มนี้เนี่ย มันจะได้รับอานิสงส์ผลบวกด้วยหรือเปล่าในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้นะครับ พี่เพชรมอง
คือ
วิเคราะห์กลุ่มนี้ยังไง
จริงๆถ้าเกิดลิงก์กับข่าวตัวกินเจเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ตรงนะเพียงแต่ว่าณโมเมนตัมของณปัจจุบันเนี่ยที่เทรนด์กระแสของตัว
อืม
functional drink ต่างๆเนี่ยสุขภาพเทรนด์
มันมา อืม
มาเรื่อยๆนะครับผมว่าเป็น story ที่ตอบโจทย์ว่าเล่นกับขาของตัว earnings ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าค่อนข้างสดใสและจริงๆหลายๆตัวเนี่ยโมเมนตัมในการที่จะทำเขาเรียกว่า all time high ในเชิงของตัวกำไรเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยอย่างตัว ซี พี จี นะครับคาราบาวเนี่ยผมเชื่อว่า quarter สามเนี่ยเขามีโอกาสในการที่จะเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ all time high หรือว่าอย่างเช่นอิชิตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในข่าวตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งเกาะกระแสในข่าวของตัว functional drink เนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ยค่อยๆปล่อยออกมาในช่วงครึ่งปีหลังสักประมาณ สองถึงสาม ตัวจุดนี้เป็นจุดตอบโจทย์ว่าตอนนี้กระแสเนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกับอดีตที่เคยทำในจุดของตัวชาเขียวขึ้นมานะครับขาตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำผสมตัววิตามินต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดกลับมานิยมค่อนข้างเยอะก็อาจจะเป็น story ของการเล่นในเชิงของตัว earning ซึ่งผมเชื่อว่า story ของตัว earnings เนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ดูแข็งแกร่งกว่า story ที่เราเล่นกันแค่ฉาบฉวยในเรื่องของเจแค่ week เดียวด้วยซ้ำไปนะครับก็ตอบโจทย์ว่าหุ้นของตัวธุรกิจทางด้านของเครื่องดื่ม beverage ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้เช่นตัว ซี บี จี ตัว อิชิ หรือว่าตัว อาร์ บี เอฟ ผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในข่าวของตัวหุ้นชุดกลุ่มเครื่องดื่มที่มีโอกาสทำ all time high ขึ้นไปนะครับ
อืมครับเออผมไม่แน่ใจว่าพี่เพชรได้มี cover หุ้นน้องใหม่ด้วยหรือเปล่า เอ็น อาร์ เอฟ นะครับ ที่เขาขายในมุมที่บอกว่าเออเนี่ยเขาเป็น plant based meat นะครับ plant based food นะครับ ที่เอาเรื่องของโปรตีนจากพืชเอามาพัฒนาต่อนะครับ เข้าไปลงทุนใน สตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพ อะไรต่างๆ ซึ่งอีกนัยยะหนึ่งก็ไม่รู้นะ คือถ้าสมมติพยายามจะโยงให้มันเกี่ยวเนี่ย ไอ้กินเจเนี่ยมันเกี่ยวด้วยเปล่า <laughs> สำหรับเทรนด์ เทรนด์ประเภทพวกนี้นะครับ
โอเคก็ตัวน้องใหม่เนี่ย เอ็น อาร์ เอฟ ต้องบอกว่าสัญญาณของโมเดลธุรกิจเนี่ยลิงก์ได้เหมือนกันนะครับค่อนข้างลิงก์กับโซนของการกินเจได้แล้วผมว่าน่าสนใจมากเหมือนกันนะครับตัวเดิมของเขาเนี่ยธุรกิจจริงๆสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยมันคือ Ethnic Food นะครับเป็นสัญญาณของพวกเขาเรียกว่าที่ลิงก์กับพวกซอสอะไรต่างๆพวก
อืม เครื่องปรุงอะไรพวกนี้
บ้านอะไรต่างๆเครื่องปรุงอะไรเงี้ยใช่ถ้าดึงขึ้นมาหุ้นคล้ายๆบ้านเราก็ที่อยู่เทรดในตลาดก็เช่น
อืม
เอ็กซ์ โอ นะครับเพียงแต่ว่าตลาดที่วิ่งไปเนี่ยต่างกันของ เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเจาะตลาดอเมริกาขณะที่ เอ็กซ์ โอ เนี่ยไปเจาะตลาดของตัวยุโรปนะครับอัน
ยุโรป อืม
นี้คือตัวหลักของเขาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูสัดส่วนรายได้ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสักประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆมันมาจากข่าวของตัว plant based food นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของสุขภาพมาแรงอยู่แล้วนะครับการที่จะกินเนื้อสัตว์เนี่ย คนก็อยากที่จะลดเนื้อสัตว์ลงนะครับแล้วก็พยายามกินผักมากขึ้นซึ่ง จุดตอบโจทย์ของ เอ็น อาร์ เอฟ คือผลิตตัว ตัวที่เหมือนกับ เนื้อสัตว์เพียงแต่ว่าทำมาจากตัวพืชนะครับซึ่งช็อตเนี่ยณปัจจุบันตัวรายได้ของเขาเนี่ยยังไม่ได้เยอะเป็นแค่หลักเดียวแต่ผมเชื่อว่าในช่วงถัดไปเนี่ยสักประมาณปีเขาตั้งเป้าหมายสักประมาณปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยการจะได้ ramp up จากปัจจุบันเนี่ยที่สัดส่วนสักประมาณแค่หลักเดียวเนี่ยวิ่งขึ้นไปอยู่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขาเนี่ยก็น่าสนใจมากสำหรับตัวนี้นะครับก็ผมว่าเป็นธุรกิจตัวหนึ่งที่โมเดลธุรกิจค่อนข้างใช่แล้วก็ถ้าเกิดล้อกับฝั่งของตัวเกาะกระแสเทคโนโลยีเนี่ยผมว่าหุ้นตัวนี้เป็น food tech ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าถ้าสำหรับการลงทุนระยะกลางยาวจริงๆก็ใช้ได้นะครับในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยทำกันเนี่ยสักประมาณห้าบาทกว่าๆในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเพียงแต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะมองกันภาพระยะสั้นเพียงแต่ว่าถ้ากลางยาวเขา growth ได้จริงๆซึ่งเราเชื่อว่าเขาจะ growth เนี่ยสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสามปีข้างหน้านะครับ ภาพรวมแบบนี้มันจะดึงให้ valuation ถ้าเกิดเปลี่ยนวิธีในการคิดจาก พี อี เนี่ยไปเป็น ดี ซี เอฟ นะครับก็อาจจะเห็นตัว valuation เนี่ยขึ้นไปอยู่ในเทรดสักโซนประมาณแปดบาทกว่าได้เหมือนกันซึ่งเราใช้ ดี ซี เอฟ เนี่ยก็ value ขึ้นไปเป็น แปดบาทสามสิบ นะครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ น้องเล็กแต่ผมเชื่อว่าโอกาสในการศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องติดตามแล้วก็ให้เวลานะครับท่านผู้บริหารนะครับก็พยายามทำผลประกอบการนะครับตาม strategy ที่วางเอาไว้ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวด้วยนะครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้จริงๆพี่เพชรบอกนะครับว่าถ้าเป็นการลงทุนตามธีมเทศกาลกินเจเนี่ยมันจะดูเป็นเรื่องของการเก็งกำไรซะมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับเป็นเรื่องของการที่ฉาบฉวยนะครับซึ่งถ้ามองอยากจะให้เน้นไปที่ผลประกอบการไตรมาสที่สามอันนี้แถมให้หน่อยแล้วกันนะครับผลประกอบการของกลุ่มไหนนะครับที่เฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นมันน่าจะมี buffer จากมาตรการโควิดอะไรต่างๆนะครับหรือได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ในมุมของพี่เพชรกลุ่มไหนที่มันยังดูแล้วเออยังน่าสนใจอยู่ครับเอามุมมองเฉพาะไตรมาสที่สาม
เอ่อ
อืม
ถ้ามุมมองงบไตรมาสสามเด่นๆมากจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าฝั่งของตัวกลุ่มอาหารแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับสองตัวสองกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่ามัน relate กับฝั่งของตัว global play อยู่แล้วนะครับเป็นการสัญญาณของการส่งออกที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในขาของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบ้านเราส่งออกไปในโซนฝั่งของตัวจีนซึ่งตอนนี้สัญญาณจีนที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นเนี่ยกำไรในขาของตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงไตรมาสสามผมว่าค่อนข้างน่าสนใจบวกกับในขาของตัว food ที่อย่างที่ไล่เรียงไปเนี่ยโมเมนตัมของ food เนี่ยการบริโภคกลับขึ้นมานะครับหลังจากภาวะโควิดแล้วก็บวกกับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆการขยายการลงทุนไปต่างประเทศจุดนี้เป็นจุดตอบโจทย์ว่า food หลายๆตัวมีโอกาสในการที่จะทำ all time high ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าสัญญาณของหุ้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยคืออิเล็กทรอนิกส์ก็ดีหรือว่ากลุ่ม beverage ก็ดีเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับก็ใช้จังหวะในการย่อเพราะว่าตลาดก็รับรู้แหละว่าหุ้นมันเนี่ยโมเมนตัมของกำไรเนี่ยดีแล้วไปต่อในช่วงไตรมาสสี่นะครับผมว่าจังหวะย่อๆเป็นโอกาสในการค่อยๆตั้งรับแล้วกันนะครับสองกลุ่มนี้ครับ
ครับครับโอเคฝากทิ้งท้ายหน่อยครับพี่เพชรสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะติดตามพี่เพชรนะครับตามช่องทางต่างๆรายการเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรียนเชิญเลยครับ
โอเคนะครับสำหรับตัว เมย์แบงก์ กิมเอ็ง แล้วก็มีรายการวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนในช่วงเช้านะครับชื่อรายการ เอ ที โอ โรงเรียนนักลงทุนนะครับก็ในฝั่งของตัวเฟซ เฟซบุ๊กของเรา เมย์แบงก์ กิมเอ็งนะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับก็ติดตามได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเวลา แปดโมงครึ่งนะครับก็จะมีไล่เรียงตั้งแต่ wrap up ตลาดนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับปัจจัยพื้นฐานหุ้นราย sector ต่างๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยสัญญาณเทคนิคนะครับก็มีการตอบสดในรายการด้วยนะครับก็ฝากแฟนๆเพจคุณอิกนะครับก็ไปติด กดติดตามได้ในฝั่งของตัว เมย์แบงก์ กิมเอ็งนะครับ
ครับก็ไป follow ติดตามกันได้นะครับในทุกๆเช้าก็จะมีการอัปเดตในมุมมองแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนมาฝากทุกๆท่านกันด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะให้ผมเรียนเชิญพี่เพชรกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมครับเข้ามาในคอมเมนต์กันเยอะๆแบบถล่มทลายกันเลยนะครับยังไงก็ผมจะเอาตรงนี้ครับไปเรียนเชิญพี่เพชรอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับถ้าเป็น YouTube Subscribe และกดกระดิ่งครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือถามทันทีโดยเพจถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพตครับวันนี้ผมและพี่เพชรลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ